รายวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะนักเรียน เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านคำที่ใช้ฤ ฤๅนะคะ ซึ่งก็มีหลักเกณฑ์ในการใช้ และก็มีการออกเสียงที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เราจะมาดูว่ามีหลักในการใช้อย่างไรนะคะ นักเรียนนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับคำที่ใช้ฤ ฤๅนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ เรามารู้จักตัวฤกันก่อนนะคะ ฤนะคะ เรียกว่าตัวฤนะคะ เป็นสระเกินนะคะ เป็นสระที่มีเสียงพยัญชนะรอเรือรวมอยู่ด้วยนะคะ ในภาษาไทยมีคำที่ใช้ตัวฤไม่มากนะคะ คำที่ผสมตัวฤเนี่ยจะมีวิธีการอ่านทั้งหมด 3 รูปแบบนะคะ ดังนี้ค่ะ แบบที่ 1 นะคะนักเรียนอ่านออกเสียงว่ารินะคะ เราจะใช้นะคะ ตัวฤและอ่านออกเสียงรินะคะ เมื่อไหร่นะคะ เมื่อที่ใช้ประสมนะคะกับพยัญชนะตัวกอไก่ ทอทหาร ปอปลา และตอเต่าค่ะ นักเรียนลองสังเกตคำที่คุณครูนำมาเป็นตัวอย่างนะคะ อังกฤษ ฤทธิ์ ทฤษฎี กฤษณา ตรินนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะว่า อังกฤษนะคะก็คือประสมด้วยตัวกอไก่นะคะ ฤทธิ์ประสมด้วยทอทหาร ทฤษฎีก็ประสมด้วยทอทหาร กฤษณาประสมด้วยตัวกอไก่ และคำสุดท้ายตรินประสมด้วยตอเต่านะคะ ฉะนั้นคำเหล่านี้จะอ่านออกเสียงว่า ริค่ะ รูปแบบการอ่านออกเสียงแบบที่ 2 นะคะ ก็คืออ่านออกเสียงรึนะคะ เราจะอ่านคำออกเสียงรึเมื่อไหร่นะคะนักเรียน เมื่อประสมกับตัวพอพาน หรือว่ามอม้านั่นเองนะคะ แต่ว่านะคะ บางครั้งเนี่ยก็สามารถนะคะใช้เป็นคำหนึ่งพยางค์ก็ได้ อาจจะเป็นพยางค์หน้าหรือว่าพยางค์หลังก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น พฤกษา พฤษภาคมนะคะ หรือคำว่ามฤตยูนะคะ ล้วนผสมด้วยนะคะ ตัวพอพานและตัวมอม้านั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะก็มีการใช้แบบเดี่ยวๆนะคะ นั่นก็คือคำว่าฤดูค่ะ ซึ่งหลักในการออกเสียงนะคะนักเรียนไม่ค่อยตายตัวเท่าไหร่ นักเรียนจะต้องอาศัยหลักการจำคำแต่ละคำนั่นเองค่ะ ส่วนแบบสุดท้ายนะคะนักเรียนคือจะอ่านออกเสียงว่าเรอ ซึ่งคำที่จะออกเสียงตัวเรอเนี่ยมีเพียงคำเดียวค่ะนักเรียน คือคำว่าฤกษ์นะคะ อันนี้จะจำง่ายมากเลย เพราะว่าออกเสียงเรอมีแค่คำเดียว คือคำว่าฤกษ์ซึ่งหมายถึงเวลาที่คาดว่าจะให้ผลดี เช่นฤกษ์ดี หรือดาวฤกษ์นะคะ ก็คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองค่ะ ตัวต่อมาเลยนะคะก็คือคำที่ใช้รือนะคะ รือนะคะเรียกว่ารือ ถ้าใช้โดดๆไม่ผสมกับพยัญชนะใดๆเลยนะคะ จะมีความหมายว่า หรืออะไร ไม่ใช่นะคะ ซึ่งเราจะใช้เฉพาะในบทร้อยกรองนะคะ แต่เมื่อผสมกับคำอื่นก็จะมีความหมายเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวรือนะคะนักเรียนอ่านออกเสียงได้แบบเดียวเลยก็คืออ่านว่ารืออย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ตัวอย่างคำนะคะที่ใช้รือไปผสมด้วยนะคะ นั่นก็คือคำว่าฤาษีนะคะฤาสาย ฤาไทยนะคะฤาษีนะคะก็หมายถึงนักบวชนั่นเองนะคะ ส่วนนะคะคำว่าฤาสายนะคะนักเรียนหมายถึงเชื้อสายนะคะที่เลื่องลือนะคะฤาไทยก็แปลว่าใจดีหรือว่ายินดีนั่นเองค่ะ กล่าวโดยสรุปนะคะนักเรียนคำที่ใช้ฤรือคำที่ใช้รือเนี่ยอ่านออกเสียงรืออย่างเดียว ส่วนคำที่ใช้รึนะคะออกเสียงได้3แบบคือริ รึ แล้วก็เรอนะคะ ซึ่งออกเสียงเรอมีเพียงแค่1คำเท่านั้นคือคำว่าฤกษ์นะคะ ส่วนออกเสียงริเนี่ยจำง่ายๆว่าจะต้องผสมกับตัวกอไก่ทอทหารปอปลาและตอเต่าค่ะ ส่วนออกเสียงรึนะคะก็จะส่วนมากนะคะจะผสมกับพอพานหรือว่ามอม้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะคุณครูจะพานักเรียนนะคะ ลองมาเขียนคำอ่านและอ่านออกเสียงคำที่ใช้ฤรือกันนะคะ คุณครูนะคะจะพานักเรียนนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงและเขียนคำอ่านเฉพาะบางคำเท่านั้น ซึ่งคำที่คุณครูเลือกนะคะ ก็จะเป็นคำที่มีหลักการสังเกตที่ง่ายๆ เหมือนที่คุณครูกล่าวไปข้างต้นเลยนะคะ ยกตัวอย่างคำแรกเลยนะคะนักเรียนคือคำว่า มะฤคีนะคะคำนี้นะคะประสมกับตัวมอม้านั่นเองนะคะ ฉะนั้นตัวฤตัวนี้นะคะจะอ่านออกเสียงเป็นฤนะคะ เราก็เขียนฤกำกับไว้ เวลาอ่านนะคะมอม้าอยู่ตัวเดียวโดดๆ แปลว่าจะต้องซ่อนสระอะไว้นั่นเอง ฉะนั้นคำนี้จึงอ่านว่า มะฤคีค่ะคำต่อมานะคะคำว่าพฤกษานะคะนักเรียน ประสมกับตัวพอพาน นักเรียนคิดว่าออกเสียงว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ ผสมกับตัวพอพาน เช่นเดียวกับมอม้าเลยค่ะนักเรียน นั่นก็คือจะต้องออกเสียงเป็นฤนั่นเองนะคะ นักเรียนลองเขียนฤแทนลงไปในตัวสีแดงๆนะคะ และก็แยกออกเป็นสองพยางค์ เราจึงเขียนคำอ่านได้ว่า พอรออึกอพฤกสออาสาคำนี้จึงอ่านว่าพฤกษาค่ะคำต่อมานะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างนอกเหนือจากในนี้นะคะนักเรียน นั่นก็คือคำว่าอังกฤษนะคะ อังกฤษเนี่ยประสมกับตัวกอไก่ ฉะนั้นตัวฤนะคะ จึงอ่านออกเสียงเป็นรินั่นเอง เราลองเขียนนะคะ ริแทนลงไปนะคะ ในตัวสีแดง ฉะนั้นคำนี้นะคะก็จะอ่านว่าออะงออังกอรออิดอกฤษนะคะ นั่นก็คืออังกฤษค่ะ ส่วนคำที่ใช้ตัวรือนะคะ ก็สามารถออกเสียงได้อย่างเดียวก็คือคำว่า รือ ฉะนั้นคำสามคำสุดท้ายนะคะ อ่านว่า ฤาษี ฤาสาย แล้วก็ฤาไทยค่ะ นักเรียนนะคะก็ได้หลักในการสังเกตคำไปแล้วนะคะ นักเรียนลองเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 88 ดูนะคะว่าคำเหล่านี้ที่เขากำหนดให้มานะคะ อ่านออกเสียงเป็นอะไรนะคะ จากนั้นให้นักเรียนนะคะ เติมคำอ่านลงไปนะคะ พร้อมกับเขียนวงเล็บแล้วก็ความหมายนั่นเองค่ะ ซึ่งความหมายนะคะ คุณครูก็เขียนกำกับในวงเล็บไว้ให้ทุกคำแล้วนะคะ นักเรียนนะคะ ลองเขียนคำอ่านให้ถูกต้องนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำแรกนะคะ ประสมกับตัวทอทหารนะคะ จึงอ่านออกเสียงเป็นรินั่นเองนะคะคำนี้จึงอ่านว่าฤทธี ซึ่งแปลว่าอำนาจหรือพละกำลังค่ะ คำที่สองนะคะนักเรียน ประสมกับตัวพอพานค่ะ จะต้องออกเสียงเป็นฤนะคะ ฉะนั้นคำนี้จึงอ่านว่าพฤกษ์นะคะ แปลว่า ต้นไม้ค่ะ ส่วนของคำที่เหลือ นักเรียนลองใช้หลักการที่คุณครูกล่าวมา บวกกับความจำที่นักเรียนเคยเห็นผ่านๆมาบ้างนะคะ ในการเขียนคำอ่านลงไปให้ถูกต้อง คุณครูเป็นกำลังใจให้นะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำถูกในทุกๆข้อเลยค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ